ทำกับข้าวเพื่อน
ที่มันจะตดออก
ต้มเป็ดป่าเพื่อน
ตัวแล้วที่จะผมแกแบบนี้มันจะขึ้นมาเลยครับมันต้องเป็น
น้ำกำลังเดือดอยู่ <laughs> เสียงกัปตันไขหัวอยู่ข้างนอก กัปตันตื่นแล้วเขาแต่เจ้าทำงานกัน
เออนี่หายตัว
นี่นี่ต้มอยู่เพื่อน กัปตันกับไข่หัว ต้มเป็ดปลากังเพื่อน
เล่นปลาเราเอาไปต้มเนี่ยเป็นเข้าฟักเหมือนหลายห้องเลยนะ
ทำกับข้าวแล้วก็จะกลับบ้านนะเพื่อน
เออปลาเจ้าสามปีมี เออจานเลย ดูในตู้เย็นก็ผมมัดใน นี่ จานเลยคือ
นี่เขาต้ม
ระวัง
น้ำเดือดแต่เมื่อกี้แล้วเพื่อนคนได้ละปลาสุกละ อันนี้เขา ต้มเป็ดป่าเพื่อนปลากังเป็นตัวเป็นตัวเลยตาบอกจะกินต้มเป็ดเนาะ กำนึงก็ได้กินแล้วเพื่อน มาปรุงเครื่องละ เป็ด ที่จริงเขาใส่ปลาข้ามละ
มาแล้วนะมาแล้วยามาแล้ว
ที่จริงปลากังเขาต้มนี่ประมาณสามสิบนาทีแล้วนะเพื่อน
อย่ามาห้ามนะ
เขาตั้งเวลาเขาต้มไปก่อน เพราะว่า เขาถ่ายวิดีโอตัว
อ้าวย่ามาผมตกใจแล้วเอาขนมขึ้นมาบอกกินแล้วเอามาซื้อของครับ มาซื้อของครับเฮ้ย
ต้มเป็ดป่าเพื่อน เอากล้องเข้าไกลบ่ได้เพื่อนฮ้อน หน้าจอเขาโดนควัน
เฮ้ย มึงจะเอากูไม่ปาก
กัปตันเล่นปลาเพื่อน ต้มเป็ดปลาเพื่อน
ลงแกกับแบงไปเล่นป่าเอาแล้วบาปมามากูมา
ต้มเป็นตัวเลยอะ
เอามาตัวนี้มา
ใส่ปลากังเป็นตัวปลาดุกเป็นตัวเลยเรียบร้อยแล้วเพื่อน เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน
พอแล้วยัง
ที่จิ้มก็สุกแล้วนะ
บอก
เอาแฮมน้อยเถอะ
ตรงแล้ว
ยากำลังมายาไปบวชพระบวชเด่นหน่อยบวชภาคฤดูร้อน
หวานแล้ว
ปูต้นปูต้นหอมมา
นี่ตัวเปิดเปิด
เจ้า อ้าวตัวบ่
อ๋อเดี๋ยวเปิดก่อน
ต้มเป็ดเผื่อต้มเป็ดป่าเขาเข้าไกลบ่ได้กองเขาห้อน
ไอ้
ม่วนมาแม่
เอาป่าไอ้กั้งมา
เอาหยา
ย่าไป
ตายเห็นคือมันต้มเป็ด
เป็นต้มเป็ดกัน เอาปอหั่นจะนี่ก็ได้เอาปออาหารจะจานให้เปลี่ยนนี่อ่ะ ให้ปอหั่นจะจานนี่
ฮะ ใส่ลูกอมลูกอมอีกฮะ มันง่ายไปง่ายบอกไหนลูกอม ไหนลูกอม
ต้มเป็ดป่าเพื่อน
นั่นแหละ งานแล้วแบบดาวเนี่ย
ปิดก็ ใส่แว่นตากันเพื่อนเราดูเวลา
ไม่ได้ไม่ถึงไหนละ
ถ้าบ่ถ้าดูเวลาบอกมองมาหันเพื่อน
ไอ้ยายเปิดปล่องห้องเดี๋ยวเอาห่างพักชี้ใส่ต้นหอม
เอาหาผักสีใส่บ่ป่ะอ่ะ โอ้หอมแล้วเพื่อนเพื่อน เข้าไกลว่าได้กล้องเขาโดนโดนความร้อน ท้ายสูงๆเอาเพื่อน เวลา หลานน้อย หลานน้อยย่อยๆหลับกำลังหาตื่น หมื่นจัง หลับก็เป็นตาเอ็นดู
นี่ต้นหอมจริง
เจ้า ต้นหอมผักชีเพื่อน
เดี๋ยวขยะเอาหมดใส่ถุง
เดี๋ยวก่อนรออาจารย์อีกไปวันๆก่อน
พัด เอาใส่เดี๋ยวไว้
เอาโยนลงพุ่นก็ได้แม่เอาไปเลย
ถุง
ไปเที่ยวพูดอย่างนั่ง
นุ่นเอาไปก็ได้
นี่แหละถ้ามาไปทีเดียวจะหักกันเลยเลย
อ๋อของตะเลยไปตัวนั่นบ่
ไปเลยละ
ถุงดำ
ตา
ตู้ไว้ใส่ขี้โม้เลยนะถุงยังไงนะ
ตาห้องกัปตัน เอาเข้าไกลบ่ได้เด้อเพื่อนกล้องเขาอะ
ว่า
ก็เด้อต้มเป็ดอะเพื่อน
โอ้ใหญ่นะ
เขาก็ทำกับข้าวให้เพื่อนกินน่ะเขาเด้อ ตักข้าวไกลบ่ได้เพื่อนฮ้อนที่จริง
แบตหมดวันเลย
ที่จริงผักป่ามันสุกแต่เมื่อกี้แล้วเขาปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเพื่อน แต่หาพริกลอยเอา เพราะว่าปูกินเผ็ดบ่ได้ คนเฒ่า ทีแรกว่าจะตำพริกลอยนะเอาพริกลอยเอา เพราะว่า ปูกินเผ็ดบ่ได้เพื่อน ให้เพิ่นกลับเอาตัดสินใจเพิ่นกลับเอา ร้อนร้อน ให้เพื่อนพอเดือดเดือดดูที่จริงมันก็สุกละเถอะ โทรศัพท์เข้าไกลบ่ได้เพื่อนฮ้อน
เออ เออใจหนู แหละแน่นอน
เดี๋ยวให้ตั้งไว้ให้ สองนาทีเพื่อน สองนาทีก็จะปลดอะ
โอ้กระไรอย่างโอ้ย โอ้เอา
พากันอยู่ข้างนอก
กำลังมาก่อนจะบอกไอ้กัปตันสวัสดีครับ มาครับลุงตัว กูว่ามึงกว่า
สวัสดีครับลุงจัว
นั่งนั่งนั่ง
ใช่ใช่ไหมกี่ว่าใช่ไหม
เอาก่อนเลย
ใหม่ได้กินแล้วครับแก
กูกี่หมดแล้วครับบอก
โอเคครับ
เดี๋ยวหมูมดแก่ครับ อ่ะจอด
ว่านี่
เพื่อนจอยกันอยู่ข้างนอกแล้วเพื่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้ปู ที่จริงกระป๋องได้ละเดี๋ยวจะตั้งเวลานะอันโทรศัพท์มาได้เพื่อน เอาอีกนาทีเถอะเดี๋ยวก็จะปิดอะ
โอเคเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิมนี่ก็ได้ น้ำมันกัน
โอ้ไกลว่าได้โทรศัพท์ห้อนเพื่อน
โอ้ลุงยาอย่างดีๆหลายอย่าง ไอ้หัวพักแตก ข้อสปายควาย ไอ้พญาเสียโค้ง แล้วก็หัวแก้มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้นักอ่ะนักกว่ามูนะแล้วก็มีไอ้ แกงลิงอย่างเงี้ยมันได้ใจจ้ะแกงลิงอย่างว่าใจแล้วก็ไปได้นั่นไอ้ยาเสียโค้ง
นี่ก็
ข้อสปายควาย
ยายนึงมานั่งมาแล้ว
ไอ้หัวยาเขาไม่ได้พูดอะไร
แอะ
หืม
ขาป้อมเลย
นึ่งนั่งเลยตาแล้ว
นึ่งอย่างแม่
เดี๋ยวนั่งนั่ง
สั่งปูอัดไปไหน
เป็นต้มจีนน้ำพริกต้มให้เอา
ที่ไหนนะพอละ
ป้อนละป้อนแล้วก็หลับละหลับแล้วก็ตื่นแล้วแม่